ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีติดตามการดำเนินงานของส่วนราชการพร้อมมอบรางวัลจากการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆในการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยนายกองเอกพงศธรศิริสาคร นายชำนาญชื่นตา นายสมหวังบุญระยอง นายรณภพเวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางรัชยาภูมิสวัสดิ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ และภาคเอกชนในจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมประชุม เพื่อสรุปผลการดำเนินงานโครงการต่างๆ ในการดำเนินงานที่ผ่านมาดังนี้พิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติและประกาศนียบัตรแก่พื้นที่บูรณาการในโครงการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีจำนวนหนึ่งแห่งโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรี พิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณเครือข่ายบวรดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ ราย โดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดกาญจนบุรี พิธีมอบเกียรติบัตรให้แก่สถานประกอบกิจการที่ผ่านการรับรองมาตรฐานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการ มยส ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สาม แห่ง และสถานประกอบกิจการที่ดำเนินโครงการโรงงานสีขาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ แห่ง โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกาญจนบุรี พิธีมอบเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัล การประกวดสื่อสร้างสรรค์ส่งเสริมเครือข่ายครอบครัวคุณธรรม หัวข้อเรื่องดีๆที่บ้านฉันจำนวน สาม ราย โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีพิธีมอบใบรับรองสถานภาพฟาร์มปลอดภัยโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรจังหวัดกาญจนบุรีจำนวนสองแห่งโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีจากนั้นชมวิดีทัศน์สรุปข่าวที่น่าสนใจและสกู๊ปพิเศษในรอบเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมทั้งได้มีการแนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่จำนวนห้ารายได้แก่ หนึ่ง นายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีสอง นายประกรณ์กันวลีปลัดจังหวัดกาญจนบุรี สาม นายไพรัตน์เสนามนตรีผู้อำนวยการศูนย์สร้างทางกาญจนบุรี สี่ นายขุนทองจริตพันธ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพกาญจนบุรี ห้า นายภักดีพรหมเกิดรักษาการผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรีต่อจากนั้นเป็นการประชุมติดตามการดำเนินงานต่างๆพร้อมทั้งกิจกรรมของส่วนราชการในจังหวัดกาญจนบุรีอาทิโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนโดยปรับเปลี่ยนแนวทางการดำเนินงานให้การช่วยเหลือเข้าทั่วถึงทั้งอำเภอทุกตำบลทั้งห้าด้านได้แก่ด้านความเป็นอยู่ด้านสุขภาพด้านการศึกษาด้านรายได้และด้านการเข้าถึงบริการของรัฐโดยให้หัวหน้าส่วนราชการมีการวางแผนก็ลงพื้นที่ต่อไปจากนั้นได้ประชุมติดตามตามประเด็นอื่นๆของภารกิจแต่ละหน่วยงานอีกด้วย